ครับสวัสดีครับสวัสดี FC แฟนคลับทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลลำเพลิน Official ครับ มาแล้วครับพี่น้องทีมรถบัสนำมาท่านแล้วครับ ทีมงานรถบัสครับ มาท่านมาหัวเลยเนี่ยครับอีกสองคันอยู่ด้านในครับคุณ สองคันจอดอยู่ด้านในเฮียงกันอยู่ด้านในครับ อย่างไล่ๆเขาเซเว่นแล้วอ่ะเนี่ย อีกคันหนึ่งบ่จอดน้ำมัว เห็นจอดอยู่ด้านนอกว่างหันไปแล้วครับบ่จอดครับคุณ จอดสามคันครับ พักผ่อนเพราะว่าเดินทางระยะไกลครับจอดดูบอลจอดสามปั๊มครับนอนเทื่อหนึ่ง ตอนนี้รถเวทีก็อยู่ด้านหลังเดี๋ยวรถเวทีก็นำคนมา รถเวทีตอนนี้อยู่เมืองพลนะครับ ไปเรื่อยๆครับพี่น้องบ่ฟ้าวครับ ง่วงนอน ที่อาจารย์นักดนตรีอยู่ด้านในนะครับกับแดนเซอร์อีกคัน พากันเข้าห้องน้ำห้องท่าครับ หากับเขาวกับน้ำ บกล้าไปทายเพิ่นนะครับพี่น้องเพิ่นกำลังตื่นใหม่ๆ แล้วลูกสาวสิยื้อ ให้น้ำเด้อ ให้น้ำนี่
ตี
เพราะว่าพักอยู่ไหน
จากลากนาก็จากลากนาลากเลยลากน้ำดีเนี่ย
คุณครับอีกสองคันอยู่ด้านใน ย่างไปเข้าห้องน้ำห้องท่าครับซื้อกับเขาวแนวกินแนวอยู่แนวกินครับ
แล้วมัน พูดได้เนี่ย
เขาปั๊มหน้ามันเข้าบ่ได้ดอก ปั๊มหน้ามันพู้นแหล้ว ปั๊มสูงพู้นแหล้ว เข้าบ่ได้ จอดได้ทางหน้าแหล้ว
ปั๊มหน้า
พู้นแหล้ว ทางออกไปอุดรพู้นแหล้ว
บ่แม่นปั๊มหน้านี่ก็ปั๊มเลยไปนี่ก็เป็นของแขก แกงโก้แม่นี่แม่
บ่ครับ จอดแต่ ปตท. น้ำพองพู้นแหล้ว
เพิ่นให้เขาแต่อันนี้
ย่างไปเบิ่งไปหยังอยู่ในเซเว่นเดี๋ยวนี้ คันว่าสาวน้อยเต็มเอเล่อยู่หั่น
โอ้ย ใช่ ไปเบิ่งเขา ไปสอนความเด็กน้อยมัน เซเว่นในปั๊มมันก็มีพวกเราเบียร์ยา ก็เซเว่นขานอก
หลั่งไหลๆ ลงเซเว่นนะครับ บอลก็สิแล่นไปนำก้นนะครับ เพราะว่าบอลบ่ทันได้เติมน้ำมันเชื้อเพลิงเลย น่าจะไปเติมใกล้ๆ ล่ะ ไปเติมอยู่แถวสว่างนั่นล่ะครับ มีหยังอีก ตอนนี้กำลังเข้าเซเว่นนะครับ เข้าห้องน้ำห้องท่า แนวอยู่แนวกินแล้วก็เดินทางต่อครับ พักรถประมาณ 20-30 นาทีครับ แล้วแต่ เข้าเซเว่น ในเซเว่นเต็มเบิดแล้วครับตอนนี้ ทยอยเข้าซื้อกับข้าวกับน้ำแนวอยู่แนวกินครับ ก็เดินทางต่อ ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บอลก็ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับ เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ